ถ้าอยากได้ skin สวยๆ ตัวละครเก่งๆ แต่ไม่อยากเติมแพงแล้วก็ต้องนี่เลย ร้าน PowerPay เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถโทรสอบถามหรือทักทางเพจ Facebook ไปได้เลยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะครับ ก็ สืบเนื่องจากมันมีแบนเนอร์ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าจะมีอีเวนต์ตัว Magical Girl Irika นะครับ แล้วก็ใน Database เนี่ยของเกมเนี้ยก็มีตัวละครน้องนีน่าเข้ามาแล้วนะครับ ในคลิปวันนี้ครับผมก็เลยจะมารีวิวตัวละครนีน่าคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่า เหมาะสมควรจะเปิดหรือไม่นะครับ และข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตรงนี้ครับตอนนี้น้องนีน่าเนี่ยเข้ามาที่ฐานข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมาในวันที่ 28 เดือน 6 นี้นะ ถ้าตามตัวข่าวลือนะครับผม ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นจริงแหละนะ ทีนี้เนี่ยมาดูความสามารถของน้องนีน่ากันนะครับ น้องนีน่าเนี่ย skill เป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูในโหมดทดสอบก่อนเลยละกันนะ นี่ครับน้องนีน่าเนี่ยเป็นตัวละครธาตุไฟนะครับ ก็มี skill แรกนะครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะมีโอกาส 50% ครับที่จะติดสถานะ ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยครับไม่สามารถรับ buff ใดๆได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะ2 turn เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิด up level มาที่เลเวล1เนี่ย damage เพิ่มขึ้น 5% นะครับเลเวล2อัตราการติดจะเพิ่ม 5% เลเวล3นะครับ damage เพิ่มขึ้นอีก 5% แล้วก็เลเวล4อัตราการ ติดในตัว buff ไอตัว debuff ไอตรงเนี้ยนะครับจะเพิ่มอีก 10% นะเลเวล5 damage เพิ่มอีก 10% แล้วก็เลเวล6ครับอัตราการติดเพิ่มอีก 10% เลเวล7 damage เพิ่มอีก 10 เท่ากับว่าถ้าอัพทั้งหมด 7 ขั้นเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นมาถึง 30% นะครับแล้วก็อัตราการติดเนี่ยเพิ่มมาอีก 25% นะกลายเป็น 75% นะครับ ที่จะสามารถติดตัว debuff ที่ไม่รับตัว buff ใดๆนะครับเดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับ นี่ครับก็จะเป็นการโจมตีไปครับแล้วก็ศัตรูจะติดตัว debuff เนี่ยไม่สามารถรับ buff ใดๆนะครับจากเพื่อนได้เลยนะครับ2 turn นะครับถัดมาครับเป็น skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ยของน้องนีน่าเนี่ย เป็นการ buff ให้ตัวเองนะชื่อว่า The Dawn นะครับ The Dawn เนี่ยก็คือจะเพิ่ม Attack นะครับถึง 50% ครับให้กับตัวเองแล้วก็ Critical Damage ครับ 50% แล้วก็ได้โบนัส turn เพิ่มขึ้นมาอีก1 turn เลยทีเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดอัพเลเวลขึ้นมา1เนี่ย cooldown จะลดลง1 turn นะ skill นี้ cooldown 5 turn นะครับถ้าใช้ skill นี้ปุ๊บ ก็ cooldown จะลดลงมาเหลือ4 turn เท่านั้น นะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะใช้ skill นี้เนี่ยอยากให้ดู skill สุดท้ายก่อนครับ skill ที่3นะครับ skill ที่3เนี่ยจะเป็น skill ที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะความรุนแรงอยู่ที่ 181% นะครับ แล้วก็เมื่อใช้ skill นี้ครับแล้ว มันจะเพิ่ม ความแม่นยำนะครับอีก 50% นะ แล้วก็ถ้าเกิดจัดการศัตรูได้เนี่ยครับ มันจะสามารถ ลดนะครับลดตัว cooldown นะครับของสกิล The Dawn ได้2 turn เลย นะครับเท่ากับว่าสกิล The Dawn เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เพิ่มตัวเลเวลตรงนี้ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยแล้วใช้สกิลที่3นะครับแล้วจัดการศัตรูได้เนี่ย ทำให้ cooldown ตัวนี้เหลือแค่2 turn เท่านั้น นะ ฉะนั้นเนี่ยหลักการการใช้เนี่ยเราจะต้องเปิดด้วยสกิลที่2ก่อนนะครับ เพราะมันได้โบนัส turn อยู่แล้วนะแล้วก็ได้ buff พวก Attack กับ Crit อยู่แล้ว แล้วค่อยใช้สกิลที่3ครับ ทำให้เราโจมตีแรงขึ้นแล้วก็มีโอกาสฆ่าศัตรูได้ด้วย ถ้าฆ่าศัตรูได้ปุ๊บนะครับ cooldown ของสกิลที่2เนี่ยจะลดลงทันที2 turn นะครับ ฉะนั้น step ก็อยู่ประมาณนี้ ฉะนั้นเราจะใช้สกิลที่2ก่อนนะ
皆さんを守るために
นี่ครับ buff ก่อนครับ
私も頑張ります。
พอพลังโจมตีแรงขึ้นถึงสูงสุดแล้วเนี่ยเราค่อยใช้สกิลท่าไม้ตายครับ
慈悲なる聖剣よ、終焉の初稿をくれたまえ。
ท่าไม้ตายสวยมากนะ
ファイナルデイブレイク。
นี่ครับ ก็รุนแรงมากเลยนะครับอันนี้เป็นสกิลทั้งหมดแล้วนะครับก็บอกเลยว่าจุดเด่นของน้องนีน่าเนี่ย เอาไว้จัดการศัตรูนะครับทีละ1เป้าหมายอย่างแน่นอน นะครับใน PVP เนี่ยก็คือ buff กับอลิสได้เลยนะครับเอาอลิส เสก turn แล้วก็เพิ่ม Attack 50% นะครับพอน้องนีน่าลงได้ turn ปุ๊บใช้สกิลที่2ครับได้ Attack เพิ่มอีก 50% แล้วก็ Critical อีก 50% นะครับแล้วจากนั้นใช้สกิลที่3ครับจัดการศัตรูได้เลย นะครับก็จะเล็งพวกเป็นพวก ศัตรูที่เป็นสีเขียวอะไรเงี้ยเป็นหลักนะเพราะว่าน้องนีน่าเป็นธาตุไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีส่วน PVE ครับก็เอาไว้จัดการพวกบอสนะ อาจจะ ถ้าพวกบอสเลเวลเยอะๆหรือว่า HP เยอะๆเนี่ยอาจจะฆ่าไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็การโจมตีรุนแรงแน่นอนนะครับหรือว่าเป็นบางด่านที่ต้องจัดการลูกน้องทีละตัวก่อนอย่างเงี้ยครับน้องนีน่าก็จะค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเพราะว่าโจมตีเป้าเดี่ยวค่อนข้างรุนแรงมาก นะครับ แต่ว่าข้อเสียของน้องนีน่าเนี่ยก็มีเช่นกันนะถ้าเกิดว่าเราจัดการศัตรูไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ประโยชน์นะครับจากตัวสกิลที่3ที่จะส่งผลไปถึง cooldown ของสกิลที่2ที่มันได้เร็วขึ้น นะแล้วก็ใน PVP เนี่ย น้องนีน่าเป็นธาตุไฟนะครับแรกๆเนี่ยคนใช้เกรซเยอะใช้ลูริเยอะนะครับอาจจะโดนเกรซหรือลูริเป่าภายใน turn เดียวได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียของน้องนีน่า นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดตัวนี้ผมให้ PVP PVE เนี่ยให้ rank ประมาณ rank S นะก็ไม่ถึงกับสุดยอดนะครับซึ่งก็ทางเว็บฝรั่งเขาก็ให้ประมาณนี้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่องว่า เราควรจะเปิดหาน้อง Nina หรือไม่นะครับ ข้อดีข้อเสียเนี่ยผมได้พูดไปแล้วเนาะนะครับข้อดีก็คือการโจมตีเป้าเดี่ยวที่รุนแรงนะครับแล้วก็มี skill เร่ง turn นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้นะครับสามารถลด cooldown ของ skill ที่2ครับทำให้เรา ใช้เพิ่ม Attack กับเพิ่ม cri แล้วก็เพิ่ม turn ให้ตัวเองได้เร็วขึ้นนะอันนี้เป็นข้อดีนะครับก็คือถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้เรื่อยๆเนี่ยน้อง Nina ก็จะโหดมากขึ้นนะครับถ้าใช้คู่กับอลิสหรือว่าตัวเร่งเกรดเร่ง turn คนอื่นเนี่ยถือว่าดีมากนะครับแต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกครับถ้าจัดการศัตรูไม่ได้ก็อาจจะด้อยค่าลงไปในของ skill ที่3นะที่จะลด cooldown ของ skill ที่2แล้วก็ใน PVP เนี่ยเจอพวกสายสีฟ้านะครับพวกเกรสพวกนี้จัดการได้ง่ายๆเหมือนกัน นะ ความคุ้มค่าในการเปิดเนี่ยผมมองว่ากลางๆ นะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะว่าตัวละครเป้าเดี่ยวเนี่ยตอนนี้เราก็ใช้ตัวอื่นได้ทดแทนกันอยู่อย่างเช่นชูล่าเอยซิริอุสเอยนะครับใครที่มีซิริอุสก็ใช้แทนได้ใครมีชูล่าใช้แทนได้ นะครับ ก็ แถมนะครับน้อง Nina เนี่ยอยู่ในตู้ปกติด้วยนะครับสามารถหลุด rate ในตู้อื่นได้ นะครับอันนี้ก็ผมเลยมองว่า ในความเห็นของผมนะ เก็บไว้ก่อนนะครับตั๋วของเราเก็บไว้ก่อนยกเว้นอวยน้องจริงๆนะครับถึงจะเปิดนะครับเพราะว่า หลังจากตู้น้อง Nina เนี่ยมีข่าวลือมาว่าตู้ collaboration จะเข้ามานะครับ เกมนี้ ตู้ collab เนี่ยเก่งทุกตัวครับโกงทุกตัวนะครับแล้วก็ ตู้ในอนาคตเนี่ยยังมีน้องลีล่าอยู่ นะครับจากซีรีส์สาวน้อยปรุงยานะครับซึ่งเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวที่โคตรโหดครับ โหดกว่าน้อง Nina อีกนะครับฉะนั้นเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยอยากให้ทุกคนครับเก็บเพชรในมือเราไว้เก็บตั๋วเราไว้นะครับ กลั้นอกกลั้นใจนะถึงแม้ว่าน้อง Nina จะสวยมากน่ารักนะครับถ้าไม่ตายงดงาม แต่ว่าในอนาคตมีตัวที่ดีกว่าน้องแน่นอน นะครับ โอเคก็ ทั้งหมดของน้อง Nina รีวิวสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไป คิดดูนะว่าจะเอายังไงกับน้องเขาดีนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วแต่มันก็เป็นวิจารณญาณของผู้เล่นแต่ละคนนะครับผมก็ให้แค่เป็นข้อมูลแล้วก็คำแนะนำเท่านั้น นะครับโอเคก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางคลิปด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันมานิดนึงนะครับว่าจะเปิดน้อง Nina หรือไม่นะครับทำไมถึงเปิดน้อง Nina นะครับผมโอเคครับงั้นลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีจ้าบ๊ายบาย